พรรครัฐมอญใหม่จัดพิธีไว้อาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สั่งลดธงครึ่งเสาในสถานที่ราชการชุมชน พร้อมส่งสารแสดงความเสียใจ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาภายในกองพันที่ห้า กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติมอญ เอ็ม เอ็น แอล เอ บ้านบ่อญี่ปุ่น นายหงสาประธานพรรครัฐมอญใหม่ เป็นประธานในพิธีไว้อาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยนายจอโม นายอำเภอพญาตองซู พื้นที่พรรครัฐมอญใหม่ พันโทยี่โซ ผู้บังคับกองพัน กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติมอญที่ห้า นายอ่องชนะปลัดอำเภอ ร้อยเอกไอคอก รองหัวหน้าชุดประสานพรรครัฐมอญใหม่ เจ้าหน้าที่พรรครัฐมอญใหม่ ผู้นำหมู่บ้านบ่อญี่ปุ่น ทหารกองเกียรติยศเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้โดยในพิธีจัดให้มีการลดธงครึ่งเสา การอ่านสารไว้อาลัย โดยนายหงสาประธานพรรครัฐมอญใหม่ การยืนสงบนิ่ง เพื่อการแสดงความไว้อาลัย ก่อนทหารกองเกียรติยศและผู้ร่วมพิธีจะแสดงความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ โดยเนื้อหาของสารของพรรครัฐมอญใหม่มีดังนี้ พรรครัฐมอญใหม่และชาวมอญขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ และประชาชนแห่งราชอาณาจักรไทย เนื่องในโอกาสเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เป็นที่เคารพรักยิ่งของปวงชนชาวไทย ตลอดพระชนชีพ สมเด็จพระนางเจ้าทรงอุทิศพระองค์เพื่อประเทศชาติและประชาชน เป็นแบบอย่างอันยั่งยืนแห่งพระเมตตา พระปรีชาสามารถและพระกรุณาธิคุณซึ่งจะได้รับการรำลึกถึงตราบนานเท่านาน ด้วยพระวิริยะอุตสาหะในการส่งเสริมสวัสดิการสังคม การศึกษาสาธารณสุข การอนุรักษ์วัฒนธรรม และการรักษาสิ่งแวดล้อม พระราชกรณียกิจของพระองค์ได้สร้างคุณูปการอย่างยิ่งใหญ่แก่ประชาชนชาวไทย และยังสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนทั่วโลก พระจริยวัตรอันงดงามและพระราชจิตอาสาอันไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ได้ฝากร่องรอยแห่งความทรงจำอันลึกซึ้งไว้ในหัวใจของผู้คนนับล้านรวมถึงชุมชนชาวมอญที่อาศัยและทำงานอยู่ในประเทศไทยด้วย ในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าอันใหญ่หลวงนี้ พรรคสหภาพมอญใหม่และชาวมอญขอร่วมไว้อาลัยกับประชาชนชาวไทย ต่อการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ และขอถวายเกียรติแด่พระราชกรณียกิจอันทรงคุณค่าและความรักที่พระองค์ทรงมีต่อมวลมนุษยชาติ พวกเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ พร้อมทั้งขอพรให้ดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนี เสด็จสู่สันติสุขชั่วนิรันดร์